โอ้ย ช่วงนี้อากาศร้อนมากร้อนร้อนจริงๆรถก็ขายยากของก็แพง หาซื้อก็ไม่ได้ ทำไร่ไถนาดีกว่า มาดูฟาร์มไก่ดิ โอ้ จะไปยังไงดีเนี่ยฮะรถก็แพงแพง มาทำเกษตรดีกว่า เดี๋ยวไปให้อาหารไก่ดีกว่า โอ้ย เอ๊ะใครมาเนี่ย เบิ้ลรถมอเตอร์ไซค์เสียงสะดังเนี่ยใครเนี่ย เดี๋ยวไปดูหน่อยดิ อะไรเนี่ยฮะ ใครเนี่ยมาเบิ้ลรถแถวเนี้ย เอ๊ะไปดูหน่อยดิเนี่ยวัยรุ่นที่ไหนเนี่ยฮะ เดี๋ยว อ้าว ไฮ
อ้าวสวัสดีครับผู้ใหญ่เป็นไงบ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้ยไม่ใช่ผู้ใหญ่พี่เต้เอง
อ๋อสวัสดีครับพี่เต้โอ้โห
พี่เต้พัทยาเองพาไปไหนมาเนี่ย
ครับผม อ๋อไปขับรถเล่นมาครับพี่
โอ้ พอดีพี่ทำสวนแถวเนี้ย
อืม
แล้วก็พอดีว่าจะ เนี่ยว่ามีใครจะสนใจคันนี้บ้างเนี่ยว่าจะขายเนี่ย
โอ้ยคันนี้นี่ดูดีเลยนะครับเนี่ย
ได้ไหม
ได้เลยครับได้เลยเนี่ย
มันไว้สำหรับคนที่ทำสวนทำไร่ทำนาเนาะ
โอ้ perfect ครับอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าพายอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ารถคันนี้
ครับ
เราเกิดหรือยัง
เออผมไม่แน่ใจนะครับแต่ผมก็เคยเห็นวิ่งไปมาอยู่นะครั้บผม
ไอตัวนี เป็น โตโยต้า Mighty X ปี 96 นะ
ครับผม
ถ้าเกิดเป็นพศไทยก็
อ๋อ
39 ตัวนี้นะฮะเป็นตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ หน้าโป่งนั่นแหละคือโป่งหมดเลย ไฟหน้าก็จะเต็มแต่ถ้าเกิดตัวอีกตัวหนึ่งไฟหน้าจะลึกเข้าไป
อืม ครับ
นะฮะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าพายมาช่วยพี่ขายรถดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะอย่าลืมสวัสดี ท่านผู้ชมนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะวันนี้ก็มากับน้องพายนะครับก็
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผม
ซึ่งเป็นน้องที่เป็นเทรนเนอร์นะครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะสนใจนะครับ ที่จะให้เทรนเนอร์นะฮะฟิตหุ่นฮะโชว์ซิกแพคหน่อยโชว์ซิกแพคหน่อย นี
มีนิดเดีย่วครับมีนิดเดียวครับ
กดไลค์กดแชร์นะกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เดี๋ยวฝากช่องน้องให้นะฮะ
กดไลค์กดแชร์ครับผม โอเคครับก็ติดตามได้ที่โค้ชพาย Online Training นะครับผ่าน Facebook นะครับผมหรือว่าพลายธีระนะครับผมใน Instagram ครับ
อยู่ที่ไหนฮะพายอยู่ที่ไหนครับ
เออเป็นคนพัทยาครับพี่ปกติเป็นคนพัทยาใช่ครับพี่ก็ขับรถล่อนไปล่อนมาสอนคนนู้นสอนคนนี้ในพัทยาครับผม
พัทยานะฮะ โอเคได้วันนี้ก็ดีใจนะที่ได้มาเจอกันนะ
ครับผม
วันนี้นะครับคันนี้นะครับก็พูดถึงนะคันนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนานะผมว่าเหมาะนะฮะคือราคาพูดถึงง่ายๆฮะราคา
เหมาะครับเหมาะ
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าให้น้องพายตีราคาคันนี้
อืม
สภาพเนี้ยเนี่ยไฟแตกเนี่ยตามสภาพเลยเนี่ยคือขายตามสภาพเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
ไฟเปลี่ยนภาษีขาดปีหนึ่ง แต่ว่าเครื่องดีเกียร์ดี
อ่า
แอร์ไม่เย็นนะฮะแอร์ไม่เย็นแอร์ต้องไปทำเองนะครับ
อ่า อ่า
ยางโอเคพร้อมใช้สภาพช่วงล่างเช็คมาแล้วก็คือแบบว่า โอเคเลยอะไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ
อืม
เก็บภายในนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณเป็นชาวสวนนะฮะ อย่างผมเนี่ย เป็นชาวไร่อย่างผมเนี่ยเป็นลูกชาวนาอย่างผมเนี่ย คือไม่ต้องไปเก็บงาน
อืมแอร์ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้
ไม่ต้องไปใช้ อย่างนี้เลยเอาเข้าสวนได้เลยไม่ต้องไปเก็บงานให้เสียตังค์ให้เสียเวลาไปเลย
อ่า
คือเราไม่ใช่เป็นพ่อค้าเอาไปทำตั้งสวยไปปั้นปุ๊บ สมมุติว่าไปปั้นเก็บสีให้เต็มเก็บสีให้สวยเนี่ย มันเพิ่มต้นทุนนะฮะมันเพิ่มต้นทุนเอาขายอย่างเงี้ยซื้ออย่างเงี้ยเอาไปใช้อย่างเงี้ยไปต่อภาษีเอา นะเผื่อว่า ตำรวจเรียกก็จะได้ว่าเอ้ยภาษีไม่ขาดเนาะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่
สมมุติว่ารถคันนี้ ในสายตาของพายเนี่ย
อืม
พายตีเท่าไหร่
สำหรับผมนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดเครื่องดี
ตามสภาพอย่างเงี้ย
ถ้าเครื่องดีนะครับเกียร์ดีนะครับขับเคลื่อนได้ปกตินะครับผมว่าอย่างน้อยก็100,000
สภาพอย่างเลย
120,000ครับประมาณนี้ครับผมประมาณ 100,000ครับ
100,000ใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันก็อยู่ประมาณนี้แต่ว่า เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววางจอบก่อนหนักมาทีนี้ฮะผมมาให้มาดูนะฮะช่วงนี้นะฮะ คือถ้าเกิดว่าพายตี100,000ใช่ไหมครับ
ครับผม
100,000รถคันนี้นะฮะมันจะมีสีที่เคยเก็บงานมาแล้วก็จะมีสีแบบว่าไม่เท่ากันนะฮะพาย
ครับผม
สีไม่เท่ากันนะฮะตามสภาพเลยเนี่ยแต่ว่ารถบางเดิมครับรถบางเดิมรู้สึกว่ารถคันนี้เป็นรถ มือเดียวด้วยนะ
อืม
รู้ป่ะเขาซื้อตั้งแต่สภาพป้ายแดงเลย
โอ้โหแสดงว่าซื้อมานานนะครับ
แล้วเขาพอดีเขาเดือดร้อนอ่ะนะเหมือนว่า ไม่สบาย แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี
อืม
ร้อนก็เลยขาย จริงๆรถคันนี้ป้ายแดงเลยนะ
อื
ท่านผู้ชมนะ
ม
เนี่ยสภาพเนี้ยคือยางเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนมาเห็นไหม ยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยแต่ว่าสีมันเก็บแล้วมันสีมันไม่เสมอกันเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตวางจอบก่อน เดี๋ยวไปเลี้ยงไก่ต่อช่วงนี้โอ้โหซื้อรถไม่ได้เลยมันของมันแพงจริงท่านผู้ชมของมันแพงจริงนะฮะแพงมากถ่ายรู้ป่ะ
ครับ
ตีไม่เคยจบเลยเนี่ยต้องมาเป็นอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ลีเนี่ย
อืม
ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมเนี่ยมาดูภายในครับมาดูภายใน กระจกมองข้างนี่ก็แตกนะฮะกระจกมองข้างนี่ก็แตกนะฮะ อาจเจ้าของเขาอาจจะแต่งเครื่องเสียงมานิดนึงนะ เบาะแล้วทำมาใหม่นะฮะคือสภาพอย่างนี้เลย เดี๋ยวพายรบกวนนิดนึง ไปเปิดห้องเครื่องให้ท่านผู้ชมดูนิดหน่อย
อ่าได้ครับได้ได้ได้
โอเคพาย เปิดฝากระโปรงเลยโอเคครับผมครับ
ครับได้เลย
เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นะครับ ไปดูห้องเครื่องกันว่า
เปิดตรงไหนครับ
เดี๋ยวพี่ช่วย ตรงนี้นะครับ
อ๋อโอเคครับ
จริงๆแล้วพายเขาไม่ถนัดเปิดฝากระโปรงนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
เปิดฝากระโปรงมาเปิด แต่กระโปรงใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหไม่ใช่ละ โอเคฮะ มาดูห้องเครื่องกันนะฮะ
อ่า
ในรถคันนี้นะฮะ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เจ้าของเดิมเขานะครับพายครับ
อืมครับผม
แบตเตอรี่เจ้าของเดิมเขาไม่มีแบตเตอรี่จอดไว้ประมาณ5
อ่า
เดือนครับจอดไว้นานมากแต่ว่าระบบก็คือจะมีน้ำมันเยิ้มๆก็คือตามสภาพอะนะรถประมาณกี่ปีมาแล้วปี96 96กี่ปีอะ
96ก็
ตอนนี้ปี 2000
23 ปี24 ปีครับ24 ปี
เท่าอายุพายเลยใช่ไหมเท่าอายุพายนะฮะเฮ้ยเท่ากับอายุพี่ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม เด็กกว่าผมแค่ปีเดียวครับคันนี้
โอ้เนี่ยเท่าพี่เลยอะเท่าพี่เลย
อืม
ก็เอาอย่างนี้เดี๋ยวรถมันเดิมนะฮะรถมันเดิมนะ เนี่ยรถมันเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรจริงๆแล้วรถพวกนี้นะฮะไม่ต้องไปดูอะไรมากนะคือเก็บสีมาแล้วนะอันนี้น่าจะเปลี่ยนมานะฮะ อันนี้ก็น่าจะ โอ้มันก็ดูยากนะรถเนี่ยมันมีสติ๊กเกอร์อยู่ฮะรถมันเดิมนะเนี่ยเสียงป้องแป้งป้องแป้งเนี่ยคือมันเดิมหมดฮะซุ้มเซิมมันเดิมหมดฮะ รถสภาพพวกนี้นะฮะผมจะบอกให้เลยว่าคือเราไม่ต้องไปเน้นว่าเดิมไม่เดิมนะฮะขอให้ราคามันได้นะฮะพายนะ
อือฮึ
คือราคามันฟังได้อะ คือซื้อได้หมดใช้เอาไปใช้ได้ที่ว่าไม่ต้องไปใช้เงินแสนนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะ
อ่า
ให้แบบทุกคนแบบว่า ราคาแบบเบาๆไปเลยให้สำหรับคนที่ติดตามอยู่นะฮะคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ฮะไม่พลาดนะฮะคลิปนี้นะฮะคลิปนี้มีประโยชน์ครับ
มีประโยชน์มากครับมีประโยชน์มาก
สำหรับชาวนาชาวสวนนะเกษตรกรนะฮะ
รถทำงานครับรถทำงาน
ใช่ใช่อ่ะพาไปดูหน่อยฮะเดี๋ยวไปดูรอบรอบรอบข้างๆก่อนนะฮะเห็นไหมครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
คือช่วงนี้นะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้นะฮะอ่ะดูฝั่งนี้นะฮะดูฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันอีกทีว่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกทีนะ พวกสีสันก็นะฮะมีริ้วรอยปกติครับมีริ้วรอยปกติ หลังคาก็เนี่ยฮะ หลังคาก็มีเคยเก็บสีมาก็สีมันลอกเลิกนะฮะเห็นไหมครับ แต่ไม่ต้องไปซีเรียสเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูอ่ะพายดูเครื่องดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
มานี่ ระบบตัวนี้นะฮะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับ เป็น 5L นะ ตัวนี้เป็น 5L นะ แต่ว่ามันเป็น power นะ ไม่ใช่ power นะ คือ power มันจะหนักใช่ไหมเคยขับไหมเคยขับไหม
อือฮึ ครับ เออเคยครับเคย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 ครับ
เคยนะ เพราะว่าเป็น power มันจะหนักมาก มันจะเหนื่อย แต่นี่เป็น power นะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทดูให้ดูเครื่องนะฮะ
อือฮึ อืมรถทำงานครับไม่ต้องหรูหรามากก็ได้ครับแต่ใช้งานได้ผมว่าก็โอเคแล้วครับสำหรับผม เท่าที่ดูนะครับดูเครื่องยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับเนี่ย
เป็นไงบ้างพายเสียงเสริงเป็นไงบ้างแน่นแน่นแน่นนะ
อ่ะ เสียงดีครับเสียงยังแน่นแน่นดีครับผม
แน่นมากนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจ คือจริงๆอะ พูดถึงนะเราจะขับให้ดูไหมจริงๆผมมาทดสอบมาแล้ว
ครับ
นะเชื่อใจผมก็คือทดสอบมาแล้ววันนี้รุ่นนี้ผมทดสอบมาแล้วก่อนที่ผมจะซื้อมาเนี่ยผมทดสอบแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เมื่อกี้บอกว่าเท่าไหร่นะ ราคา
แสนหนึ่งครับแสนหนึ่ง
โห100,000มันเยอะไป FC เรา เงินน้อยนะ เงินน้อยๆเราต้องช่วยกันนะฮะโอเควันนี้ดีกว่าครับมันมาสรุปกันว่า
อ๋อ
รถคันนี้นะฮะสภาพแบบนี้นะฮะ ไฟ แตกนะฮะแล้วก็ภาษี1ปีแบตเตอรี่ซื้อให้แล้วนะแบตเตอรี่ซื้อใหม่มาแล้วนะ ซื้อใหม่มาเลยแล้วก็จะมีสีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับก็คือถ้าเกิดไม่ต้องคิดอะไรมากเอางี้ถ่าย
ครับ
วันนี้เคาะเลยนะ เคาะแล้วเราก็ต้องขายเลยนะ
จัดไปพี่
อย่าช้านะกด subscribe นะฮะเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะวันนี้ผมให้เลย เอาเท่าไหร่ดี
อืม
100,000ใช่ไหม
อ่ะ
ไม่เอา เอาแค่นี้ 69,000
โห
เอา 69,000พอ
ถูกมากนะครับถูกมากครับถูกมาก
ถูกไหม ถามว่ากำไรมีไหม นิดหน่อยค่าปลาทู เอาค่าปลาทูพอ พิซซ่าไม่ได้กินไม่เป็นไร แบตเตอรี่ ลูกหนึ่ง 2,000 บาทนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะฮะเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับอย่าลืมนะฮะ ฝากติดตามน้องพายนะฮะพัทยาแล้วก็เต้พัทยาแล้วก็
ครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ